สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องตี้นะครับ เดี๋ยววันนี้น้องตี้จะมาอธิบายการใช้งานรถของ Suzuki Swift นะครับ โดยมีลูกค้านะครับได้สอบถามเข้ามานะครับว่า การโยกตัวนี้นะครับสองอย่างครับนะใช้ยังไงนะ การโยกด้านขวามือนะครับถ้าเอาลงนะครับ จะเป็นการเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวาจะติดนะครับ <coughs> ถ้าเอาขึ้นนะครับ จะเป็นการเลี้ยวซ้าย ถ้าดึงมาตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการเปิดไฟสูงเนาะนะครับ เวลาเปิดไฟหน้านะครับดึงแก๊กหนึ่งไฟหรี่ทำงานหนึ่งแก๊กหนึ่งไฟหน้าทำงานครับ แล้วเมื่อเราต้องการเปิดไฟสูงตลอดเวลาให้เราผลักไปทางนี้ครับ ไฟสูงมันจะเปิดตลอดเวลานะ โอเค ในรถ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อป ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้เนาะ ให้เปิดตรงนี้ ถัดออกมา ก้านด้านซ้ายนะครับ จะเห็นว่ามีฟังก์ชันเยอะแยะเลย แบ่งออกเป็นดังนี้ครับ เวลาจะเอาให้ เวลาจะให้ก้านนะครับทำงาน ก้านปัดกระจกทำงานนะครับ เวลาจะให้ก้านปัดน้ำฝนทำงานนะครับ หนึ่งทีให้เรา อันนี้นะครับ กดขึ้นมาข้างหน้านะครับ มันก็จะทำงาน ถ้าเราเวลาฝนตกปล่อยๆใช่ไหม ให้เรากดมาหนึ่งทีครับ นี่ครับ มันจะค่อยๆทำงาน ถ้ากดสองที ความเร็วระดับปานกลาง ฝนตกหนักนะครับ โอเค มานะครับ วิธีการใช้ก้านปัดกระจกด้านหลังนะครับ ปัดไปตรงนี้นะครับ หนึ่งที ก้านปัดน้ำฝนทำงานด้วยความเร็วช้าครับ ปัดมาอีกทีนึง ทำงานด้วยความเร็วๆนะครับ เวลาที่ฝนตกนะครับผม ถ้าต้องการฉีดน้ำกระจกนะครับ ให้เราบิดมาด้านนี้นะครับ บิดเข้าหาตัวเรา น้ำฉีดกระจกก็จะทำงานแล้วครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระรบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ